สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Poco เอ็ม สาม ของคุณปรเมศนะครับ อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมา แล้วก็เครื่องดับเปิดไม่ติดนะครับ ดูสภาพตัวเครื่อง อันนี้เป็นฟิล์มกระจกแตกมาอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ส่งมา ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ รอยตรงกระจกนี่รอยตรงนี้นะครับ เป็นรอยมาอยู่แล้วนะ อ่ะโอเค เรามาดูเวอร์ชันของตัวเครื่องกัน ผมได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่เวอร์ชัน เกี่ยวกับ อ่า เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันวันนี้นะครับ เป็น สิบสองจุดห้าจุดแปดจุดศูนย์ นะครับ ลองกดตรวจสอบหาอัปเดต ไม่พบการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ อัปเดตแอประบบนะครับ ตรงนี้ผมก็อัปเดตให้หมดแล้ว เนี่ยครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอผมจะเช็คการทำงานของเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะ reboot เครื่องแล้วก็เปิดปิดเครื่องให้ดู restart ให้ดูประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ใช้ซิมของทางร้านอยู่นะครับซิม เอ ไอ เอส เปิดบลูทูธแล้วก็เปิด Wi-Fi ของทางร้านไว้ แล้วก็แบตชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลองทดสอบการโทรครับ โทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine.
ลำโพงล่างได้ยินนะครับนี่ลำโพงบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการ
ใช้งานได้นะครับ นี่เซ็นเซอร์หน้าจอครับ โอเค ใช้งานได้ครับ
ติดต่อ
หน้าจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช้งานได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง นี่ครับ เพิ่มแสงลดแสง ใช้งานได้ครับ ลองเลื่อนไปทั่วหน้าจอ โอเคสัมผัสได้ ปุ่มครับ ลดเสียง กดได้ครับ เพิ่มเสียง กดได้ครับ สั่น ทำงานครับ ปุ่มล็อกหน้าจอปุ่มสแกนนิ้ว ใช้งานได้นะครับ ตัวแฟลชไฟฉายครับ ใช้งานได้ครับ รูชาร์จ ชาร์จเข้านะครับ ขึ้นชาร์จด่วน เนี่ยครับ ขึ้นชาร์จนะครับ สายฟ้าสองขีด ลองอีกทีนึงนะครับ อืม ชาร์จเข้าครับ ขึ้นชาร์จด่วนครับ นี่ครับ นะผมดึงออกเลยนะ ต่อไปครับ กล้องหน้ากล้องหลัง ฮัลโหล เช็ควิดีโอของกล้องหลัง ใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน กล้องหลัง บันทึกเสียงกล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค <coughs> อันนี้กล้องหน้านะครับ ฮัลโหล เช็คกล้องหน้า ใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน เช็คอัดเสียง เช็คบันทึกเสียงของกล้องหน้า ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค อ่า มาดูกันครับ ฮัลโหล เช็ควิดีโอของกล้องหลัง ใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน กล้องหลัง บันทึกเสียงกล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ใช้งานได้นะครับ อ่ะ กล้องหน้า ฮัลโหล เช็คกล้องหน้า ใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน เช็คอัดเสียง เช็คบันทึกเสียงของกล้องหน้า ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับ ทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่างครับ ไมค์ตอนโทรครับ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ทดสอบไมค์ตอนโทร ทดสอบไมค์บันทึกเสียง ใช้งานได้ไหม หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล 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 ทดสอบไมโครโฟน ทดสอบไมค์ตอนโทร ทดสอบไมค์บันทึกเสียง ใช้งานได้ไหม หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เช็คเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ ต่อไปนะครับ ทำการ reboot เครื่อง หรือว่า restart เครื่องนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ reboot แล้วก็แตะเพื่อ reboot ครับ อ่ะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะเปิดติดนะครับ ระหว่างนี้ผมจะถอดซิมออกก่อนนะครับ เป็นซิมของทางร้านนะ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ <coughs> ปิดเปิดเครื่องได้ครับ รอพักหนึ่งนะ คลิปไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายสดๆเลย รอแป๊บหนึ่งครับ เปิดติดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปปิดนาฬิกาปลุกก่อนไม่รู้มีปะ โอเค ต่อไปนะครับจะทำการปิดเครื่องและเปิดใหม่นะครับ ครั้งนี้ผมเลือกที่ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็แตะเพื่อปิดเครื่องครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับรอให้มัน ดับสนิทสักแป๊บหนึ่งอ่ะผมจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วนะครับ เปิดเครื่องปึ๊บ อ่ะเปิดเครื่องติดนะครับเปิดเครื่องได้ เดี๋ยวรอให้มันเข้าหน้าหลักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวก็จะส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะว่า เปิดปิดเครื่องได้แล้ว เนี่ยคุณของคุณปรเมศนะครับ โอเคครับเปิดติดแล้ว <coughs> เนี่ย เข้าใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ